My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่ สนุกต่อนอกจอ ไอโหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่บ้านประจัญบาน แม่บ้านประจัญบาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์ค่ะ
ไออภิสดาเครือคงคาค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆเพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่เดือนแห่งความรัก เดือนแห่งสีชมพูทำให้หัวใจเบ่งบาน
อารมณ์ดีแบบนี้แสดงว่ากำลังมีความรักที่ปิ๊งปังแน่นอนใช่ไหมล่ะ
สวยขนาดนี้มันต้องมีบ้านนิดหนึ่งปะ
ไม่ได้นะคุณน้องคะเปิดเผยอย่างนี้เดี๋ยวนักข่าวโทรสายไหมนะแต่ว่าแต่เขาเป็นใครเจอกันที่ไหนชื่อแซ่อะไรแล้วทำงานอยู่ตรงไหนบ้างแล้วไปแบบว่าบอกรักกันที่ไหนอะ
เฮ้ยหยุดคนพี่นี่น่ากลัวแต่ก่อนนักข่าวอีกนะคะ
เปล่าพี่เกาก็ไม่มีอะไรจะมีของขวัญมอบให้ไง
อะไร
นี่ไงให้
อ่ะ มีของขวัญด้วย
เอาไปใช้ในวันออกเดท
อะไรอ่ะมันคือ
ดูสิดูสิ
หัวใจ
หัวใจไง
น่ารักมาก
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
ขอบคุณมาก ตะกาวใจ อุ้ยตายละขอบคุณพี่กาวมากเลย
น่ารักไหมล่ะ ได้เลยเอาไปทา
จะเอาไปให้เขาใช่ไหมวันวาเลนไทน์หรือว่าเอ้ยให้เขาทาทำไม
ให้ เราทาออกเดทใช่มีความรักแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะยืมก่อน
ไม่สิอ๋อให้เราทาให้มันดูมีความรักใช่ไหม ให้วันออกเดท อะไรอ่ะ
เอาไปติดเหล็กก่อน
ก็ให้แล้ว
ให้ด้วยไงแต่ว่าเดี๋ยวขอยืมไปบอกคุณผู้ชมก่อนว่าดียังไง นำเหนือไงอันนี้ให้แต่ว่านำเหนือก่อนเอามานี่ เดี๋ยวเอาให้
งั้นรีบไปเลยได้ไหมเราจะได้รีบได้ไง
ฮะ ก็ได้ไงในช่วงนี้เลยไหม
แม่บ้านติดเรท
แต่ให้จริงๆให้
แม่บ้านติดเรท
มาแล้วนะคะในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะพูดเลยนะว่าอีก4วันจะถึงวาเลนไทน์แล้
จะว่าอะไรไท ย
ว วันนี้มี beauty item น่ารักน่ารักมาเอาใจสาวๆด้วยนะเอาไปทาในต้อนรับเทศกาลวันแห่งความรักนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะหรือว่าคุณผู้ชายที่ดูอยู่นะคะคิดไม่ออกว่าจะซื้ออะไรให้คุณสาวๆดีไม่แน่นะของที่เราเอามารีวิววันนี้อาจจะถูกใจสาวๆก็ได้เดี๋ยวเราดูผลจากพวกเราดีกว่าว่าพวกเราถูกใจติดเรทเป็นยังไง
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะมารีวิวนี่เลยค่ะริมฝีปากแบบว่าดูแบบ
ค่ะ
cute ๆน่ารักน่ารัก
อ๋อลิปสติกนั่นเอง
ลิปสติกตัว
สำคัญมากเนาะ
ใช่ตัวแรกเลยนะคะตัวนี้ค่ะโอ้โห
ค่ะ โอ้โห
สุดมือเอื้อม ตัวนี้ ชื่อว่า Catchy Doll Philo Lip
โอ้โห
ลิปชมพูรูปหัวใจแสนหวาน
เป็นรูปหัวใจเหรอ
นี่
น่ารักมาก
ใช่มันไม่ได้เก๋ตรงแค่รูปหัวใจอย่างเดียวนะแต่ว่ามันยังเป็น Philo Lip
ฮะคืออะไรอ่ะ
มีกลิ่นของฟีโรโมนของน้ำหอม
จริงเหรอ
ใช่มันมีเสน่ห์ตรงนี้ทาแล้วแบบรู้สึกมั่นใจมากๆนะคะคุณผู้ชมคะ
โอ้เห็นแล้วอยากจะรู้ว่ามัน ติดทนหรือเปล่าอันนี้มันสำคัญนะเพราะว่าเรื่องสีเราชอบโทนสีละเรื่องกลิ่นเราก็ชอบแพคเกจจิ้งเราก็ชอบแต่มันจะดีหรือเปล่าอันนี้เราต้องขอแรงป้าพิมพ์ช่วยรีวิ
มันเลิศแค่ไหน ใช่ ถามกูรู
วทาแล้วดูซิว่ามันแบบว่าสีโอเคไหมยังไงคะป้าพิมพ์
ได้เลยค่ะป้าพิมพ์จัดมา
สวยแซ่บเวอร์ by ป้าพิม
สวัสดีค่ะน้องอ๋อมน้องไอซ์เทศกาลแห่งความรักใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ไม่ทราบว่าน้องๆเตรียมตัวกันพร้อมหรือยัง แต่ป้าพิมจะบอกเลยค่ะว่าถ้ายังไม่พร้อมนะคะ วันนี้เนี่ยเรามาเตรียมไปพร้อมๆกันนะคะ เพราะว่าเราจะมาค้นหาลิปสติกสีชมพูรับวันวาเลนไทน์กันค่ะ ในวันนี้เนี่ยนะคะพิมมีทั้งหมด 2 แบรนด์พิมบอกเลยว่าน่ารักที่สุดทั้งคู่เลยนะคะ เรียกว่าเห็นผลิตภัณฑ์เนี่ยเลือกไม่ถูกเลยนะคะ ว่าจะเอาตัวไหนมาเริ่มพูดถึงกันก่อนนะคะ แต่ว่าขอเริ่มที่ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้คือ Cathy Doll Philo Lips นะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะไม่ใช่ว่า packaging เขาน่ารักอย่างเดียวนะคะ แต่คุณต้องเห็นที่ด้านในค่ะ เพราะว่าตัวลิปสติกเนี่ยนะคะมีดีไซน์เป็นรูปหัวใจแบบนี้ นอกเหนือจากที่เขาจะมีดีไซน์น่ารักน่ารักแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ คุณฟังจากชื่อเขาสิคะ Cathy Doll Philo Lip นะคะ ทาแล้วเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะพูดคุยกับใครเนี่ยก็รู้สึกว่ามีกลิ่นหอมหวนรันจวนใจใครๆก็อยากจะเดินเข้ามาคุยด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะเขามีด้วยกันทั้งหมด 2 สีนะคะ โดยสีแรกที่เปิดให้คุณดูเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคือสีเบอร์1นะคะที่ชื่อว่า Philo Pink นะคะ ส่วนสีเบอร์2นะคะน่ารักไม่แพ้กันค่ะ สาวไหนที่ชอบสีสไตล์ออกพีชพีชนะคะ เบอร์2เลยค่ะกับ Philo Peach นะคะ นี่คือเบอร์1และเบอร์2ค่ะ เห็นลิปสติกแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่า อดใจไม่ไหวค่ะ ยังไงก็ต้องขอทดสอบนิดนึงนะคะ โดยที่วันนี้เนี่ยพิมจะขอทดสอบเป็นสีเบอร์1นะคะ Philo Pink นะคะ แล้วก็จะมาลบลิปสติกเดิมที่ทาออกมาก่อนนะคะ ว่าหลังจากที่ทาลงไปแล้วเนี่ยสีแท้จริงที่ได้จากตัวแท่งเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างค่ะ เช็ดลิปสติกให้เห็นกันจ๋าๆไปเลยนะคะ ตอนนี้เหลือแต่สีของริมฝีปากตามธรรมชาติของพิมนะคะ พร้อมแล้วที่จะลอง Philo Lips เบอร์1นะคะ สีที่ชื่อว่า Philo Pink ค่ะ น่ารักมากเลย ไม่กล้าทาเลยนะคะเนี่ยเพราะว่าใหม่เอี่ยมเลยนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมมากจริงๆค่ะ คือแบบกลิ่นฟีโรโมนสุดๆ ใครก็อยากเข้าใกล้ ใครก็อยากคุยด้วยนะคะ นะคะ ลองทาเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นลิปสติกตัวหนึ่งนะคะ ที่ลื่นทาง่ายนะคะ แล้วก็สีอย่างที่คุณเห็นนะคะ คือจะให้สีที่ออก sheer นิดนึงนะคะ ไม่ได้เป็นสีแบบ matte เข้มมากนักนะคะ เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันค่ะว่าเจ้า Philo Lip ตัวนี้เนี่ยนะคะ สามารถที่จะทนทานการจุ๊บการหอมได้เยอะมากแค่ไหนค่ะ พิมจะลองจุ๊บลงบนกระดาษสีขาวแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังจากผ่านไป3จุ๊บแล้วเนี่ยพิมจะต้องเติมลิปหรือเปล่าค่ะ จะเห็นว่าครั้งที่1เนี่ยค่ะ ความเป็น gloss กับสีที่ติดอยู่ด้านบนสุดของริมฝีปากเนี่ยจะหลุดออกมาบ้างนะคะ แต่ครั้งที่2 ครั้งที่3เนี่ยแทบจะไม่หลุดออกมาแล้วเลยนะคะและอยากจะให้สังเกตค่ะ สีที่ยังติดอยู่บนริมฝีปากตรงนี้คือแบบ ชัดมากยังได้สีที่เต็มมากๆเลยนะคะ เรียกว่าแม้จะดูเบาบางตอนแรกที่ทานะคะ แต่ว่าเมื่อติดเมื่อเซ็ตลงบนริมฝีปากแล้วเนี่ยถือว่าอยู่แน่นทีเดียวเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะน้องอ๋อมน้องไอซ์สีนี้สุดยอดเลยใช่ไหมสนใจที่จะรับสีนี้ไปใช้ทาวันวาเลนไทน์ไหมคะ
โอ้ย
น่ารัก
อันนี้เรียกว่าสีน่ารักมุ้งมิ้งมากเลยนะ พอทาแล้วเนี่ยผู้ชายอยากมา
แล้วพอจุบแล้วก็ไม่ติดปากผู้ชายให้รำคาญใจด้วย
ใช่แล้วค่ะ
นะคะสีสวยแพคเกจจิ้งก็น่ารักแต่
แต่กลิ่นหอมมาก
ใช่ชอบกลิ่นนี่แหละ
คือคุณผู้ชมต้องได้กลิ่นแล้วจะหลงรัก
อ๋อ ราคาก็ไม่แพง
ไม่แพงใช่ไหม่
ใช
อ่ะงั้นไปสอยแจกคนอื่นดีกว่า
ประมาณ 80 กว่า
จะบ้าเหรอเอาจริงๆ
จริง80 กว่าบาท
อันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริง
ไม่โกหกกัน
จริง
เฮ้ย
80 กว่าบาท
อันนี้นี่เอาไปแจกคนในช่วงวาเลนไทน์แบบเพื่อนที่ออฟฟิศอะไรเงี้ย
น่ารักเลยอ่ะรักเลยอ่ะ
เราดูดีขึ้นมาทันทีเลยนึกว่าแจกของราคาหลายร้อยหลายพัน
ใช่แล้วนะคะแต่จริงที่สุดเลยเพราะว่าช่วงหน้าเนี่ยพี่อ๋อมจะมีมาอีกหนึ่งตัวที่มารีวิวแล้วก็แพคเกจจิ้งก็น่ารักเช่นกันค่ะแต่จะเป็นแบรนด์อะไรนั้นนะคะต้องช่วงหน้าค่ะ
อ่ะ ค่ะ
กลับมาต่อในช่วงแม่บ้านติดเรทนะคะและธีมวันนี้นะคะปากชมพูต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์วันแห่งความรักนั่นเองเมื่อกี้เรารีวิวลิปสติกรูปหัวใจไปแล้วนะคะแต่ตอนนี้มุ้งมิงไม่แพ้กันคุณน้องเพราะว่าลิปสติกแท่งนี้นะเปลี่ยนเคสได้
ค่ะ ทำไมคะ
มาถึงแบรนด์นี้นะคะ คุณผู้ชมไม่รู้จักไม่ได้แล้วนะคะสำหรับ Skin Food My Shortcake Lip
อ๋อ
แน่
แล้วราคาล่ะคะคุณพี่ราคานี้แล้วก็ราคาเคสเท่าไหร่
อ๋อ ก็คือซื้อแยกกันนะ ตัวลิปสติกเนี่ยประมาณ 200 กว่าบาท ตัวเคสเนี่ย 95 บาท ต่อหนึ่งเคสเราก็เปลี่ยนได้
แต่พูดถึง เราซื้อกันแล้วเรามาเปลี่ยนกันก็ได้นะ
สลับกันก็ได้เนาะวันนี้แบบ
วันมาทำงานแล้วเราก็แลกกันใช้
ใช่เหมือนเรามีลิปใหม่ตลอดเวลา
อ๋อแล้วเปลี่ยนยากหรือเปล่า
เปลี่ยนไม่ยากแต่ว่าการเปลี่ยนเนี่ยนะ เดี๋ยวให้ป้าพิมพ์บอกเลยว่ามันไม่ยากมันง่ายมากๆ แค่กดคลิกปุ๊บเปลี่ยนเลย
แต่ขอแรงป้าพิมพ์เพราะว่าพี่เก่าเมื่อย <laughs> ขอให้ป้าพิมพ์เป็นคนทำ
จัดเลยค่ะป้าพิมพ์
หลังจากลองตัวแรกกันไปแล้วนะคะ เรามาเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างนะคะ เพราะว่าในวันวาเลนไทน์เนี่ยไม่ใช่เฉพาะสีชมพูเท่านั้นนะคะ ที่ทาแล้วเกิดนะคะ แต่ยังมีสีอื่นอีกด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาต่อแบรนด์ที่ 2 กันนะคะ กับ Skin Food My Shortcake Lips ต้องบอกว่าตัวนี้ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าสามารถที่จะเปลี่ยนปลอกนะคะ เปลี่ยนลายนะคะ ตามอารมณ์ของคุณในแต่ละวันได้เลย ตัวนี้เลยนะคะ อย่างที่พิมบอกไปแล้วนะคะ My Shortcake Lip นะคะ นี่คือตัวลิปสติกของเขานะคะ เป็นตัวแท่งดูธรรมดามากเลย แต่ว่าที่พิเศษนะคะก็คือตัวปลอกของเขาค่ะ ที่มีมาให้เลือกหลายแบบหลายลายมากนะคะ โดยที่ในวันนี้เนี่ยพิมพ์เอามาให้คุณดูทั้งหมด 2 ลายนะคะ ทีนี้นะคะก็มาถึงนาทีที่หลาย ๆ ท่านรอคอยนะคะ คืออยากจะทราบว่ามันใส่เข้าไปยังไงถูกไหมตอนแรกพิมพ์ก็งงกันค่ะ แต่บอกเลยว่าไม่ยากนะคะ แล้วก็สามารถที่จะถอดเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ที่คุณต้องการเลย อย่างแรกนะคะ หยิบเจ้าตัวแท่งลิปสติกขึ้นมาก่อนนะคะ โดยที่สีที่พิมพ์เลือกมาในวันนี้เนี่ยนะคะ คือสีที่ชื่อว่า CR01 Grapefruit Chiffon นะคะ วิธีการใช้เนี่ยคือเราถอดทั้งฝาด้านบน แล้วก็ฝาด้านล่างออกซะนะคะ ทีนี้ด้านล่างที่เราแกะฐานเขาออกไปแล้วเนี่ยนะคะ สามารถที่จะใส่ลงไปนะคะ แบบนี้เราก็คลิก เท่านี้เองนะคะ ก็เท่ากับว่า ลิปสติกแท่งนี้ได้แต่งตัวแล้วได้ใส่เคสแล้วนะคะสำหรับอันนี้ค่ะ ถึงเวลาที่เราจะมา swatch สีนะคะ มาทดสอบสีกันซิว่าทาออกมาแล้วเนี่ยได้สีอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ พิมจะต้องเช็ดลิปสติกสีเดิมออกซะก่อนนะคะ เช็ดสีลิปสติกเดิมออกแล้วนะคะ เรามาทดสอบสีนี้กันค่ะว่าจะออกมาเปรี้ยวหรือเปล่านะคะ หลังจากที่ทาแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นลิปสติกที่ให้ความชุ่มชื่นดีทีเดียวนะคะ แล้วก็เนื้อลิปสติกระหว่างที่ทาเนี่ยรู้สึกได้เลยค่ะว่ามันไม่ได้เป็นแค่เหมือนกับเนื้อครีมครีมอะค่ะ แต่ให้ความยืดหยุ่นนะคะ ไปกับผิวระหว่างที่เวลาที่เราลากตัวลิปสติกไปกับริมฝีปากนะคะ แล้วก็สีที่ได้ดู pay off สิคะ ต้องบอกว่าใกล้เคียงกับตัวแท่งลิปสติกมากเลยนะคะ คือเรียกว่าไม่ใช่ลิปสติกแบบเนื้อ sheer แน่นอนนะคะ ตัวนี้เนี่ยให้สีกันแบบเต็มๆไปเลย แล้วระหว่างที่ทาเนี่ยนะคะ ได้กลิ่น ของตัวลิปสติกด้วยนะคะ ออกแนวเกรปฟรุตนิดๆแต่ว่าไม่ได้เปรี้ยวมากนักนะคะสำหรับการทดสอบนะคะ ความคงทนของลิปสติกตัวนี้นะคะ ก็จะทดสอบด้วยการจุ๊บนะคะ ลงบนกระดาษขาวแบบนี้นะคะ ทั้งหมด 3 ครั้ง ดูซิว่าหลังจากผ่านการจุ๊บการหอมไปแล้ว 3 ครั้งเนี่ยลิปสติกตัวนี้จะยังคงให้สีดีอยู่บนริมฝีปากหรือเปล่า แล้วก็หลุดติดแก้มคนที่เราไปจุ๊บเยอะหรือเปล่าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์ที่คุณเห็นตรงนี้ การจุ๊บครั้งแรกเนี่ยนะคะ ชัดเจนว่าสีหลุดออกไปค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ที่หลุดออกไปค่อนข้างเยอะเนี่ยพิมก็ไม่รู้สึกกังวลใจแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าสีที่ยังเหลืออยู่บนริมฝีปากเนี่ยถือว่าเยอะแล้วก็แน่นทีเดียวนะคะ แปลว่าเรียกว่าทนพร้อมสำหรับวาเลนไทน์นี้จริง ๆ ค่ะ เอาละค่ะ น้องอ๋อมน้องไอซ์ได้ดูป้าพิมพ์ทาทั้งสองสีเรียบร้อยแล้วนะคะ รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะชอบแท่งไหนสีไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะหรือว่าชอบเคสไหนนะคะ ก็ลองไปเลือกกันดูได้นะคะ เดี๋ยวป้าพิมพ์จะคอยติดตามดูนะคะ ว่าน้องๆติดเรทให้กับสีไหนแล้วในวันวาเลนไทน์เนี่ยทาสีไหนกันไปบ้างค่ะ
เป็นไงล่ะเห็นไหมมันง่ายเปลี่ยนง่ายมากเลย
โอ้ย เออ พูดถึงอันนี้มันก็หวานอมเปรี้ยวแล้วก็เปลี่ยน character ได้แต่ไม่เคยเห็นลิปสติกเปลี่ยนเคสได้นะ
นี่ไงพี่กาว นี่ไงพี่กาวเปลี่ยนแบบป้าพิมพ์เลยง่ายได้แค่นี้ก็เสร็จแหละ
เออ โอ้ยไม่เคยเห็นกูดไอเดียมากเลยนะเนี่ย
ปึ้ง
เพราะจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้ผู้หญิงนอกจากที่เราจะใช้เพราะคุณสมบัติของมันแล้วเนี่ยนะเรายังใช้เพราะ packaging เนาะ
พี่ก
เราเสียเงินกับ packaging เยอะมาก
าวเวลาเลือกซื้อของก็เลือกซื้อแพคเกจจิ้งด้วยนะ
โอ้เหมือนกันโอ้ย
ชอบเลยอ่ะชอบมากๆโอ๊ยเอาไงดีเราต้องมาถึงช่วงนี้กันแล้วอ่ะคุณน้องใช่ในช่วงติดเลท
เอาไงดีอะ อีกแล้วเหรอ ติดเรท
มาแล้วมาถึงช่วงที่เราต้องติดเรทกันแล้วนะคะสำหรับตัวแรกที่เรามารีวิว
ค่ะ
นั่นเองชื่อว่าเคที่โดตัวนี้พร้อมแล้ว1
ค่ะ
2 3ตึง จัดไปอย่าให้เสีย
คือมันฮูฮามากอ่ะ
เอาใหม่ดิ
มันฮูฮามากเวลาที่เปิดมาแล้วแบบ
ฮูฮาฮูฮา
แล้วที่สำคัญชอบสีมัน
กรีด
คือมันหายากนะคุณผู้ชมในการที่จะเอาสีให้ดูธรรมชาติแต่ ไม่ธรรมชาติมากอ่ะ
แล้วเวลาทาไปแล้วนี่มันติดทนนานด้วยเนาะ
เออ
มันยังมีความติดของสีอยู่อะ
แล้วมันเหมาะกับช่วงเทศกาลวาเลนไทน์มากจะซื้อไปแจกคนเราจะรู้สึกว่าตัวเองแบบดูดี
ไม่แพงด้วย80 กว่าบาท
80 กว่าบาท
เลิศมากๆเลยนะคะแล้วก็คือราคาถูกด้วยแล้วก็น่ารักขนาดนี้เนี่ยไม่จัดไม่ได้ละโอเคค่ะมาถึงตัวต่อไปนะคะตัวนี้เลยนะคะสำหรับ
ค่ะ ใช่
Skin Food
อืม
พร้อมแล้ว1 2 3อัน
อ่ะ
นี้แล้วกัน จัดไปอย่าให้เสีย
ให้เพราะความไอเดียของเขานะเกิดมาไม่เคยคิดเลยว่าจะมีคนผลิตลิปสติกแบบเปลี่ยนเคสได้
ใช่นึกว่ามีแต่มือถือ
ใช่เรื่องเครื่องสำอางอ่ะอย่างที่บอกว่าเราเองก็ซื้อเพราะ packaging เยอะ
ใช่
Cutie มาก ๆ เลยล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ กับ 2 ลิปสติกรับวาเลนไทน์จาก Cathy Doll และ Skin Food ที่โดนตาโดนใจสองแม่บ้านของเราเข้าอย่างจัง จนต้องยกป้ายไฟเขียวจัดไปให้เสียกันแบบยกคู่อีกแล้วแหม่ก็เก๋ไก่น่ารักน่าใช้สักขนาดเนี้ย จะไม่โดนใจได้ยังไงจริงไหมล่ะคะ
แต่สำหรับวันนี้นะคะมีมาแจกอีกแล้ว <laughs> Cathy Doll Philo Lip นั่นเองนะคะ จะมาแจกก็เข้าไปที่ Facebook Fanpage แม่บ้านประจัญบานค่ะ
แป๊บนึงแจกเยอะหรือเปล่า
20 แท่ง
โอ้โห20 แท่งแน่
ใช่ 20 เลยเข้าไปเล่นเกมกันนะร่วมสนุกกันนะคะ
ค่ะที่ Facebook Fanpage แม่บ้านประจัญบานนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ตามสัญญา
ค่ะ
พี่กาวนะคะ ขอยกทั้งหมดตรงนี้ให้กับคุณน้องเลย
เหรอ เอาคือทั้งหมดเนี่ยวันนี้พี่กาวไม่ต้องมาเล่นเกมแล้วคุณผู้ชมไม่ต้องมาเล่นเกมแข่งอะไรเลยจะยกทั้งหมดนี้ให้อภิษ
ไม่ผู้ชายในฝันไงให้น้องถามเลย
ยกผู้ชายในฝันให้น้อง
ใช่ให้น้องถาม
ให้น้องถาม
เกี่ยวกับความที่แบบว่าจะปราบคนเจ้าชู้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเคล็ดลับ
ทำไมคะทำไมดูเหมือนพี่กาวไม่อยากคุยกับเขาล่ะคะ
ก็อยากเหมือนกันแหละ
เฮ้ย
<laughs> อยากนี่อยาก
นี่ เขาเป็นผู้ชายในฝันของแบบบางคนนะ
เฮ้ยแต่ว่าเขาเก่งนะเขามีความสามารถมีพรสวรรค์
อ๋อ เขาเป็นคนที่เป็นผู้ชาย ปากนี้แบบ ไอ้ว่าใครที่อยู่ใกล้เขาแล้วถ้าเขาตั้งใจจีบใครเนี่ยอาจจะหลงเขาทุกคนแน่เลย
ต้องติดแน่ๆ
ต้องติดเพราะเขาดูแบบคารมแบบต้องไปคุยกับเขา
ในช่วงนี้เลยไหม
งั้นเราไปถามดีไหม
ฮะ
วิธีกำลาบผู้ชายเจ้าชู้
ถามต้องถาม
เนอะ
ถามเลยในช่วง
ในช่วงผู้ชายในฝัน